ยูโร มาไงมาหาแม่มา ยูโร โมโห เชอบัว โอ๊ย อ่ะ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  สองตัวนี้อยู่ไม่เป็นละ หลบดีกว่าหลบดีกว่า หลบ พากันหลบใหญ่เลยด้วยนะ หลบลูกหลบหลบ หลบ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  ทะเลาะกันอีกแล้วเออ ดีกันลูกดีกันรักกันรักกันรักกันนะ ไม่เอาลูกไม่เอารักกันนะ รักกันนะ รักกันนะ ไม่เอานะลูกนะรักกันนะ
รักกันนะ
อืม รักกันรักกันรักกันใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นลูก คู่นั้นทำอะไรอ่ะฮะ <laughs> มายาทำอะไรอ่ะ มาไงทำอะไรอ่ะหลบเหรอ กลัวเหรอลูก หลบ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  <laughs> เวลาเวลายูโรกับเชอบัวเขาทะเลาะกันนะคะสองตัวนี้ก็จะเข้าไปทำไม่รู้ไม่ชี้กันหลังม่าน <laughs> ไงลูกโอ้ใจเย็นเนาะใจเย็นเครียดอะไรลูกเครียดอะไร อุ้ย มาไง ทำไมอ่ะ นั่นเป็นเด็กไปได้ หงุดหงิดอะไรไม่รู้ เราชอบหงุดหงิด เชอบัวผอมแล้วเชอบัวผอมแล้วค่ะ <laughs> เชอบัวผอมแล้วค่ะ ไงลูก ลุงไม่ชอบสู้ใช่ไหมลูก ลุงไม่ชอบสู้ใช่ไหม เมื่อกี้ใครแอบไปหลบหลังม่านอ่ะฮะ ดูสายตา เชอบัวผอม เมื่อกี้ใครแอบหลบหลังม่านฮะ มาไงเหรอ มาไงแอบหลบหลังม่านเหรอลูก เหรอมาไงแอบหลบหลังม่านใช่ไหม <laughs> ใครแอบหลบหลังม่าน ฮะ ยูโรโมโหหนูหลบหลังม่านเหรอเหรอ เหรอ โอ้ย อยู่เป็นนะเราเนี่ย มายา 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 อยู่เป็นทั้งลุงทั้งหลาน แล้ว โอ้ กลัวไหมมาไงกลัวไหม กลัวเหรอ หนูเป็นพิษบูแล้วลูก หนูเป็นพิษบูนะ มาไงเป็นพิษบูนะ ไปไหนแล้วยูโรไปไหนแล้ว บัวผอมแล้วขนร่วงเต็มโซฟาเลยโอ้โห โซฟาลายหมดเลย ดูดิ ใครทำเนี่ย โซฟาเละหมดเลย ใครทำโซฟาแม่พังเนี่ยใครทำโซฟาแม่เป็นรอยเนี่ยเนี่ยใคร ใคร เชอบัวหรือเปล่า เชอบัวหรือเปล่า ขี้เหร่ยังจะทำโซฟาพังอีกนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวขี้เหร่ ไอ้ขี้เหร่ นี่ไหนนะ มายา มายา อะไรลูก หืม อะไรอะไร อะไรดมอะไร ไม่เอาลูกไม่เอา อะไร อะไร ดิ อะไร อะไรเนี่ย ยังอีก อะไรเนี่ย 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 โอ้อะไรอ่ะ บัวผอมละค่ะ อยากรู้ดูอยากดูลุงมาไง นี่ไงลุงมาไง ลุงมาไงมีแต่พุง พุงนางใหญ่มากโอ้ได้ไหมลูก โอ้เสียงกลทำไม อือหือเสียงหายใจเหรอเนี่ย ไปไหนลูก กลัวเหรอกลัวยูโรเหรอ ไปยะ มาไง หมดฤทธิ์ เชอบัวขนร่วงค่ะช่วงก่อนหน้าหนาวเขาจะผัดขนทุกปีอะค่ะ ประมาณผัดขนปีละสองครั้ง ช่วงที่ขนเขาร่วง <laughs> เดี๋ยวช่วงที่ขนเขาร่วงอะค่ะเขาก็จะเหมือนแบบเสียความมั่นใจเขาจะไม่ เออ เขาจะไม่ค่อยกิน เขาจะกินน้อยลงก็เลยผอม อะไรล่ะ ทำไม ขี้เหร่จริงไหมล่ะ เราอะขี้เหร่เนี่ย พอขนร่วงแล้วก็ไม่ค่อยกินอาหาร ปกติกินยากอยู่แล้วนี่กินยากหนักกว่าเดิม กินไหมเอากิน วันนี้เมนูอะไรวิ เอาไม่กินแล้ว อืม
เอาไปให้ให้มา
มาไงกินมามาไงกินข้าวลูก
ให้กินอาหาร
อุ้ยวันนี้มีอะไรอ่ะ โอ้ วันนี้มีเนื้ออะไรอ่ะ ลุกเลยเมื่อกี้หลับๆอยู่ ดู
โลโลมีใครแอบดูโล โลสาวแอบดูโล
สาวแอบดูโลเหรอ โอ้ย
ไปโน่นนะ เข้ามาได้นี่คะ
อ๋อ
เอ้ย
โอ้ยลุงกินอร่อยมากเลย นี่ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะแล้วก็ผสมเนื้อสัตว์ให้มีกลิ่น มันจะได้มีโปรตีนแล้วก็อะไรอีกอะ
ได้แล้วไม่ได้ออก
อาหารอาหารเปียก อุ๊ย
มาลูกมา
นี่พี่มาหาโอ้
ไม่ออกลูกไม่ออก
เชอบัว
ไม่ออก มายา ไม่ออกไม่ออก
ใครมาใครมาหาหนูอ่ะ มีพี่แฟนคลับมามาหา มีพี่แฟนคลับมาหา <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยกินหมดแล้ว มาไง มาไง อืม มาไงมากินให้หมดลูกมา มาไงมา หนูมากินให้หมดนี่มาเร็ว เร็ว จะออกจะออกไปเล่นกับเขา อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย กินให้หมดลูก สไตล์มาไงเวลากินก็จะเลอะเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย มาไงมา เร็ว อะไรอ่ะ นี่ของลุงอะลูก กินเหรอ มาไงเป็นไรอ่ะ มาไงอยากออกไปเที่ยวแน่เลยดูดิดูหูดิ ดูหูสิ ไม่ออกลูก ไม่เอาเดี๋ยวหนูไปกระโจนใส่เขา <laughs> บัวผอมลงค่ะ ยูโรกินไหมลูกมา นี่มา หงุดหงิดอะไรเมื่อกี้
โลอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอกินแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
กินแล้วเหรอ ยูโรหงุดหงิดเลยครับ อืม ทายผลบอลแพ้ลูกฮะ ทายบอลแพ้เลยพาเหรอลูก ทายบอลเออ เราคนเก่ง จะเป็นบางอารมณ์ ช่วงนี้นางจะหงุดหงิด ไม่รู้ว่าใกล้ติดสัตว์หรือเปล่า อ้วนมากเลยยูโรยูโรก็อ้วนแล้วครับ ยูโรต้องลดน้ำหนักอีกแล้วครับ
เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป
บัวทำอะไรอ่ะ ชอบไปนอนใกล้ๆแม่เกา
อันนี้หนังสือสัญญา
มาไหนมานี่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 
มาไงมาเข้าบ้านมา
ไปละสองไป ได้ก็ไปจนได้
สองแปดสาม
เฮ้ยนี่ของบัว
นี่ของบัวลูก
นี่ของบัวไม่เอาลูก
มาไงอิ่มแล้วพอแล้ว
หนูกินเยอะแล้ว
มามาแต่ละคนนี่สรุปแล้วก็คือเป็น
เก็บเก็บเก็บมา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 
แฟนคลับทั้งนั้นเลย
ของบัว
เออ
อ๋อ
นี่ของมาไงมาไงเนื้อหมดแล้วเลยไม่กิน
นี่
อ่ะ
ของ
กินมานะกินมาเออ
ก็พอมี
แบ่งแบ่งแบ่ง
บักมันใช่ปะ
ได้รถเราไปคุ้มครับ เออครับไปไงอยู่ไหนละ
บัว กินหมด
ต้องเข้าไปทำไมเนี่ยป้า เออวิ่งมา เออเป็นไม่ต้องขึ้นสะพานพระรามห้าทางสะพานพระรามห้าได้ไหม
ไม่ต้องกิน
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ มาเป็นเพื่อคิดใช่ไหม เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งมาให้ดีกว่ากูเข้าไปใน Google ก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ่ารู้เรื่อง
กินเลยลูก
ไปแล้วสองแปด
กิน กิน
ฮะสรุปเอาเหรอ
เอาครับ
ทำไมทำอย่างเงี้ย อ่ะกินเร็วๆดันออกอีกเอากินก่อน เร็วๆสิอร่อยนะ เนี่ยอร่อย ดูดิดูทำนิสัย อ่ะอร่อยอร่อย อร่อยแม่กินมาแล้วอร่อย อืม ความกวนที่หนึ่ง กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยลูกกินหน่อยเด้อ อืม นิดหนึ่งนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งอ่ะ กินหน่อยเลย นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เร็วเดี๋ยวโยโลโลแย่งนะลูก
มาไงมาแย่งนะ
เดี๋ยวโลแย่งโลแย่งโลมากินแล้วลูกเร็ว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 
มาไงแย่งนะ แย่ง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 
เริ่มมาเออโลมาโลมาแล้ว
มาไงมามาไงมากินมาดู
เร็วเร็ว
ดูมาไงมากินมา
มาแล้วโลมาโลมาแล้วเร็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 ว
แล้วลงมาแล้ว
เร็วลากมาแล้วลากมาเร็ว เร็วโลมากินแล้วลูกเร็ว
โลแย่งแน่
อ่ะ
เนื้อเนื้อสัตว์ที่ผสมจะเปลี่ยนตลอดอะค่ะเพราะว่าไซบีเรียนเป็นอะไรที่ขี้เบื่อสุดๆแล้วค่ะ เปลี่ยนอยู่เหมือนกันค่ะทั้งไก่ทั้งปลา อันนี้อะไรแม่อันนี้อะไรเนื้ออะไรวันนี้อันนี้วันนี้มีเนื้อไก่ อ่ะ กินเร็ว เออ
โลแย่งโลแย่งแล้ว
แย่ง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 
โลแย่งแล้ว
แย่ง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 
ผมเพิ่งไปจ่ายมาเจ็ดหมื่น ได้ผมไม่ได้จ่าย
แย่งแล้วแย่งแล้วยูโรแย่งแล้ว
โลมากินใกล้ๆโลแย่งแล้ว
โอ้ยเรากินอร่อยจังเลย โอ้ยมาไงก็จะมาแล้ว มาไงแย่งเลย มาไงแย่งเลยเร็ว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 มาไงแย่งเลยเร็ว เอาแล้วมาไงแย่งแล้ว เสร็จแน่ เสร็จมาไงแน่ ถ้าไม่กินลุงจะกินแทนแล้ว นี่มาไงของมาไงนี่ลูก ไป ไปกินด้วยกันแล้ว ไป เอาเนื้อเหรอ เอาเนื้อเอาเนื้อจากบัวไหมเอาไหม ไม่หมด ดีมาก ดีมาก
สวัสดีครับพี่ ออกแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้พอดีโทรศัพท์พี่พอดี ขายรถอยู่นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอไปราคาก็
ดีมาก ดีมาก
คนครับพอดีเต็นท์เขาฝากแนะนำมาต่อราคาที่สองจุดแปดสาม เต็นท์เข้าไปสามหมื่นเขาบอกสามหมื่นก็ ครับ
เอาเงิน
เอ้านี่ของยูโรอ่ะ
เดี๋ยวมาไงเก็บหมดเลยดิ เร็ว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 
นี่ของยูโรอ่ะมาไงเก็บหมดเลยเหรอ
ครับ ได้เลย
มาไงเก็บหมดเลยเหรอ
ไม่เป็นไร เฮ้ยราคา
ให้เยอะให้ไม่เยอะเลยลูกให้นิดเดียว
ราคาถือว่าพอได้รับได้
เพราะเพิ่งกินไปเมื่อ
ให้เดียว
แล้ว
สี่
ใช่
ไปอยู่ก็ประมาณ
โมง
ตอนนี้ลด
สองจุดแปดสองจุดแปด
ลดหุ่นมาไงอยู่เพราะว่าเขาอ้วนเริ่มอ้วนแล้วเดี๋ยวขา
ครับพี่ เยี่ยมเลยครับ
จะรับน้ำหนักไม่ไหว
ก็เลยไม่อิ่มก็เลยไปเก็บ
อืมอ๋อไม่อิ่มใช่ไหม
ไม่อิ่มไม่อิ่มไปเก็บของ
ครับ
ยูโร เร็วเร็วบัวบัวเดี๋ยวมาไงแย่งเร็ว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 
มาไงแย่งแล้ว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 
เดี๋ยวมาไง
มาไงรออยู่แล้วไม่งั้นมาไงแย่งแล้วนะ
ครับ อ่าครับพี่ครับพี่ ตอนนี้อะไรครับนี้อะไร เริ่ม
หมดยัง หมดยัง
แย่งแย่งแย่งมาเร็วเร็ว
แย่งลูกแย่ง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 
ครับ ครับ
พอขนร่วงแล้วก็ไม่ค่อยกิน เดี๋ยวความมั่นใจ
ครับพี่ จัดไปครับ
สวยแล้วลูกหนูเนี่ยสวยที่สุดเลยอ้าว
อืมอืมอืม
หนูเนี่ยสวยที่สุดเลยลูก สวยสวยหมาอะไรก็ไม่รู้
ครับ
สวยที่สุดในสามโลกเลยอะกินหน่อยเด้อ จะได้สวย
ครับพี่
ๆอะกิน กินหน่อย เร็วสวยสวยแล้ว อืม งำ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 
อืมขายขาดแต่ว่าอาจจะได้น้อยลง
อร่อย เร็วกินให้หมดเร็ว
พออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อืมครับครับ ครับ
เนื้อนางเยอะ
ครับอืมได้พี่ น่าสนใจ ครับ
ขนร่วงแล้วบางหมดเลย
ครับ
แต่ก็ยังมีพุงอยู่นะคะเนี่ย
เป็น เป็น ราคาส่งเป็นค่าขนส่งหรือว่าเป็นยังไงพี่มีอะไรเพิ่มเข้ามาจากตรงนี้ครับที่วางไว้
มายากลัวยูโร
ครับ
ยูโร มายายูโร
ครับ
มายา
ครับเบล
กลัวเหรอ
ครับ
กลัวลูก กลัวพี่โลลูก
ครับ
โอ้ร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยหน้าแดงอ่ะฮะ
ครับแปดห้าประมาณ
มายาร้องไห้ลูกหรือง่วง
ครับ ครับ ขนส่งค่านู่นนั่นนี่นั่นครับ
ทำไมอะยูโรเป็นไร
ครับ ครับ
ยูโรลมไม่ดีเหรอ
อืมก็พี่ลองคำนวณแบบว่าที่จุดที่เหมาะสมอะครับพี่ภาค เอากันแบบว่า เออ
โอเค ไปแล้วดีกว่า
ครับ
ไปแล้วนะ
ครับ ประมาณเจ็ดใช่ไหม
เชอบัวลาพี่ๆก่อนลาก่อนนั่งลงมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เจ็ดเปอร์เซ็นต์จะวันปล่อยของใช่ไหม
นี่ก่อนนั่งลง นั่งลงลาพี่ๆก่อนไปแล้วนะคะ
อืม
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
อ๋อ อย่างเช่นสมมติสองแปด
จุ๊บ
สองแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ
จุ๊บ
อ่าเกือบยี่สิบบาทใช่ไหมพี่ถูกไหม
จุ๊บอ่า
อ่า
บ๊ายบาย
โอเคเออสิบสี่สิบสี่ประมาณเกือบยี่สิบ
บ๊ายบายใครจะไปเที่ยวบ้าง
ยี่สิบบาทก็โอเคนะครับพี่
ใครจะไปเที่ยวบ้าง
ก็ก็อยู่ในในในราคาที่ส่งต่ำสุดอยู่ของคุณเบียร์ก็คุยแล้วก็ตรงต่อพี่ว่าก็อยู่ในใน
บ๊ายบาย